You can't beat me!
สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมในแคสเกม Dragonball Legends อีกเช่นเคยผมนะ ทุกท่านคงสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่หน้านี้ผมนะ ตอนแรกผมจะเปิดกาชาใหม่กาชารันจิ แต่ว่าแพร่มาตั้งนาน ลืมดูว่าผมลืมกดปุ่มอัด เคเอ้ยดีนะผมรู้ตัวก่อนที่ผมจะกดเปิดไป เนี่ยผมก็จะเปิดเลยแต่ผมหันมาดูอ้าวแม่งยังไม่กดปุ่มอัดเลย ดีนะผมรู้ตัวทันแล้วมากดปุ่มอัดก่อนเวรกรรมเอ้ย ตอนนี้เรากำลังจะเปิดกาชารันจิครับผมนะ ผมกดเข้ามาแล้วด้วย มีการเปิดคลิปอะไรบอกหมดแมง เฮ้ยรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดแพรมก่อนใช่จะเปิดกาชารันจิเพิ่งจะมาวันนี้ครับผมนะ ก็จะมาลองดู แต่ว่าผมก็บอกอะไรไปเยอะแหละ แต่แม่งเพิ่งจะเห็นว่าไม่ได้ปลดปุ่มอัดดีนะตูเห็นก่อนที่ตูจะกดไปไม่งั้นทุกท่านอดดูผมเปิดแล้วเนี่ย <laughs> นะมาลองเปิดรันจีกัน มันมียำชารันจีแล้วก็ผู้เฒ่าเต่าใหม่ แต่ว่าผมสนแค่รันจีคนเดียวเพราะว่าเธอเป็นสาวแล้วก็ใช้ปืน และดูน่าจะได้สนุกอะไรแบบนี้ผมนะ ก็จะลองเปิดดูผมมี สองพัน เพชรนะ นี่คือมันติแรกผมเปิดเป็นมันติไปแล้วนี่คือครั้งแรกครับผมนะ ก็มาดูว่าจะได้ไหมก็แล้วกันแม่เอ้ยดีนะผมเห็นปุ่มอัดก่อนไม่งั้นไปยาวเนี่ย โอเคไหม เปิดมาก็เป็นแอนิเมชันนี้แล้วผมนะ จะโชคดีไหมก็มาดูกัน ถ้าเปิดได้รันจีเลยก็จบเลยเนี่ย แต่ได้ยำฉาทำไงวะไม่เอาได้ไหม <laughs> คือถ้าได้รันจีผมก็จบกับกาชานี้ทันทีผมนะไม่ต้องอะไรมากเลยง่ายดี
Give up.
แต่ดูแล้วอาจจะเกลือก็ได้โอ้อู้
Bask in the glory of the ultimate Mahjong!
แมน ผมว่าผมเกลือแล้วผมนะโอ้ไม่เยอะเหรอ
Witness the Big Yeti Star's power!
ตูมาเปิดกาชาหาอะไรเนี่ย ไม่ได้หาพวกมึงแน่ๆ เอ้ยไม่ได้วะท่าน ผมจะเปิดต่อไหมยังไงดีโอ้โอ้ไม่เหรอ
Prepare yourself!
กูได้ทุกอย่างยกเว้นตัวหน้าปกเช็ดเพล รอบนี้จะว่าเกลือก็พูดไม่ได้เต็มปากครับผมเนี่ย ได้สาม spark แต่ว่า เออไม่ได้ต้องการ rate drop มันก็โอเคนะถ้ามันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดอะ เคได้ spark มาสองสามตัว ตัวหน้าปกแต่ไม่ไม่ได้รันจีว่ะเพราะจะมาคิดว่าผมจะเปิดต่อไหมเนี่ยดิเอ้ย เวรกรรมจริงเนี่ยผมนะเราเปิดกาชานี้อยู่กาชารันจีตอนแรกผมก็บอกรีวิวไปหมดแล้วแหละแต่แม่งลืมอัดงั้นเรามาดูกันอีกทีผมนะ ก็อย่างที่เห็นนะผมนะว่ามียำช้าใหม่แล้วก็รันจีใหม่ยำช้าแล้วไม่สนใจอยู่แล้วผมนะปล่อยข้ามไป ปัญหาคือรันจีสาวคนนี้ผมนะน่ารักดี <laughs> สาเหตุที่จะเปิดก็เพราะว่าความเป็นสาวล้วนๆเลยครับผมนะ ผมไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะ เพียงแต่ว่า คุณเธออาจจะไม่เก่งเท่าพวกตัว meta ทั่วไปครับผมนะ แล้วกาชานี้ก็ค่อนข้างจะแย่เมื่อเทียบกับกาชาอื่นในตอนนี้ <laughs> คือนอกจากสองตัวหลักใหม่นี้แล้ว คนคงไม่สนตัวอื่นในกาชานี้เลยผมนะ กลับกันกาชาอื่นแม่งมีตัวที่ผมต้องการอยู่เยอะเลย แล้วผมก็เปิดว่าวไปแล้วด้วยประเด็น ทำไงดีฟะ <laughs> จะเปิดรันจีต่อไหม ก็ว่าจะมาเปิดรันจีวันนี้แหละ แต่แบบเออ อาจจะว่าไปผมมีตั๋วอันนี้อยู่อะ สามอันนี้ลองเปิดกาชายี่สิบเอ็ดดูอีกรอบดีกว่า คือตอนแรกผมอธิบายอะไรไปเยอะเลยครับผมนะ ปัญหาคือลืมอัดแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรอาจจะดูงงๆอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยเรายังอัดทัน มา นี่ซิงเกิลไม่ใช่เหรอ แอนิเมชันเหมือนจะดีผม skip เลยกัน โอ้ โอ้ โอเค อย่างน้อย extreme ได้ตั๋วฟรีมาผมนะแต่เป็นตั๋วไม่การันตีอะไรเลยผมเนี่ย ดังนั้นเราก็คงไม่คาดหวังอะไรมาก ค่อยๆเปิดไป กาชายี่สิบเอ็ด ระหว่างนี้ก็คิดว่าผมจะไปเปิดอันนั้นต่อไหมจะเปิดอย่างอื่นแทน ยิ่งอยากได้เคฟล่าตอนเนี้ย อยากทำทีมสาวๆ ตอนนี้ขาดหลักๆก็จะเป็นเคฟ้า อืม แต่รันจีก็สาวแหละ แลดูน่าจะเล่นสนุกไงรันจียิงปืนกลอะไรเงี้ยผมเอามาเพราะว่าคิดว่าน่าจะเล่นสนุกเฉยๆ แต่ว่าทีมดราก้อนบอลหรือทีมที่คุณเธอจะอยู่นี่ไม่ค่อยจะมีตัวดีเท่าไหร่เลย เอาไงดีวะเหลืออีกพันหนึ่งวัน เอส พี กับอ๋อกาชานี้มันการันตี เอส พี หนึ่งแน่ๆเหรอ ก็ว่าทำไม rate drop มันดีจัง อ่ะ แต่วันนี้เรามาเพราะรันจิอ่ะ เราเปิดรันจิอีกรอบก็แล้วกัน ได้ได้มันจบๆไปเฮ้ย ผมไม่ต่อนะบอกให้ กูนั่งเก็บมาตั้งนานเนี่ยฮะ โอ้ เมฆสีทองมา คือมันการันตี เอส พี อันนึงแน่ๆ มันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าไม่ได้รันจิรอบนี้หรือได้ยำฉามาผมก็เพ่นแล้วเนี่ย เพราะได้ข่าวลือมาว่ากาชาเด็ดๆก็จะมาในอนาคตครับผมนะ ดังนั้นถ้าเสียกับกาชานี้มากมันจะค่อนข้างสิ้นเปลือง เออ อืม แต่ดูแม่ง come on man อ่า ได้ตัวใหม่ผู้เฒ่าเต่ามาไหมล่ะ ผู้เฒ่าเต่าตัวใหม่ยังไม่ได้เนี่ย กาชาแม่งแปลกๆ โอเค ตัวนี้ตัวใหม่ เอ้ย spark อันสุดท้ายการันตีเลยเหรอวะ ชัวร์เลยแม่ง เค เลยดอกแม่งกากอะได้อะไรอะ โอ้ย เคเอ้ย แม่งโคตรกากเลย โอ้ย เค หัวโคตรร้อน <laughs> แม่งกาชากากเกินว่ะท่านผมนี่รับไม่ได้จริง แย่มาก คือมันหวังตัวอื่นในกาชาไม่ได้ด้วยไง เราก็ต้องการแค่สองตัว ไม่ย้ำช้าไม่ต้องการเอาแค่รันจิ แล้วจะหวังให้รันจิออกอย่างเดียวแม่งก็หวังยาก เอ้ย เว้ยเอ้ยยังไงดี ว่าไปผมไปเล่นไอ้นี่มาได้ตัวนี้มาลองเปิดเล่นแล้วกันเผื่อฟุกได้เคฟ้า เอาเว้ย <laughs> การันตี extreme ขึ้นไปโอ้แอนิเมชันนี่อยู่บนดาวค่อนข้างสวย ดีไหมแอนิเมชันนี้ อยู่บนจักรวาลอืมไม่รู้ผล ต้องตัดสินด้วย full power อืม ใครไม่ช่วยตัวไหมไม่โอเค extreme extreme ธรรมดาอืมเหมือนจะสวย แต่ก็ไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง <laughs> นี่ไงได้ยำช้าเนี่ยเดี๋ยวใช้ extreme มาทำถุยอะไรวะ <laughs> แย่ชิป โอ้ยหมดรูทครับผมเนี่ย โอเคผมขออีก multi หนึ่งแล้วกันนะ multi สุดท้ายจริงๆนะไม่ได้ไม่เอานะเว้ย <laughs> ด้วยจะอยากได้พอแล้วผมพอแล้วพอจริงพอจริง
You can't beat me.
พอจริงนะเว้ยไม่มาอีกแล้วนะบอกให้อะเบจิต้ายุ่งอะไรเนี่ย <laughs> เบจิต้ามาแย่งตีนครับผมนะต่อยฟรีเซอร์เฉยเลย มี Big Bang Attack ทำได้ดีทำได้ดี แต่ว่าตัวจะออกมาดีไหม ตามัดได้มาเพิ่มผมพอแล้วนะที่ผมพักแล้วผมไม่ไหวแล้วแม่งรันจิ
Bask in the glory of the ultimate.
เช็ดเคเว้ยมึงเอามาทำฮาอะไรแยะเนี่ยเจ้าบันบูผมไม่เคยคิดจะเล่นตัวนั้นเลยแม่งเก่งเปล่าวะ นี่เว้ยเนยออกมาทำหาอะไรแยะวะ รันจิ
I'll do this.
กูฮังมาทำถุยแม่งเกมนี้มันกวนวะ <laughs> ผมพอแล้วผมเลิกฟักดิชิต โคตรเสียเวลาสิ้นเปลืองไปนั่งเก็บเพชรโอ้ยมาเสียให้กับอะไรก็ไม่รู้ผมไม่น่ามาเปิดเลยผมเชื่อว่าในอนาคตกาชานี้มันก็ต้องไปอยู่ในกาชารวมอะไรตัวกังๆเฮ้ยดูแค่อยากจะเอารันจิมาเล่นเฉยๆทำไมมันยากทำไมวะผมไม่เอาแล้วมันไม่คุ้มค่าเลยแต่ติง รับไม่ได้จริงๆไหนๆก็ไม่ได้แล้วไปกดลองเล่นดูก็ได้มั้ย <laughs> ไปลองกดเล่นนะผมนะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแม้จะไม่ได้ก็ตาม มาลองดูสนุกไหมนี่ไงยิงปืนเออเท่ดีอ่ะยิงปืน จีจีจ้ายิงปืนแล้วก็พุ่งไอพ่นเข้าไปเออ เรามาเล่นปลอบใจให้ผมนะไม่ได้แล้วติง เรื่อยๆตื่มทำให้ตายเป็นไงอืมยิงด้วย shotgun บีทเย่ ท่าพิเศษของเธอทำอะไรได้ อ๋อเพิ่มโบนัสเข้าไปโอเคเห็นไหมยิงปืนเจอ blast เป็นการยิงปืนนี่อย่างเท่ ยิงตัวอื่นก็มีไม่ใช่ว่าจะมีแค่รันจิ รันจิยิงปืนกลนี่อย่างเท่ อืม ความสามารถพิเศษคืออะไร นี่ไง จามแล้วเป็นร่างนี้ แต่มันไม่อยู่ตรงล่างนี้ไง มันจะกลับเป็นร่างนี้แบบเดิม มันน่าจะแบบว่าใช้ความสามารถพิเศษแล้วเปลี่ยนหัวเป็นสีหัวเป็นสีม่วงด้วยก็จะดีขึ้นนะเนี่ย <laughs> ไปยิง shotgun บูมเบส shotgun shotgun รุ่นไหนวะยิงติดจรวด <laughs> แต่ก็เท่ดี โอเคผมนะคือการเปิดกาชารันจีเกลือผมนะ ผมไม่ได้ ใครที่ไม่ได้เหมือนกันก็มานั่งเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมและผลงานผมนะถ้าเกิดใครใน part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ไปก่อน goodbye มอย good night <laughs> แย่ว่ะ